สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ตรงกับวันอังคารที่สามสิบเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันในสองช่วงสองเรื่องราว เป็นช่วงเล่าข่าวช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการรับมือพายุฤดูร้อนนะครับได้พูดคุยกับคุณสหรัฐ วงศ์สกุลวิวัฒน์รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะครับในช่วงเล่าข่าวครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับเรื่องของคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการคัดกรองทารกแรกเกิดเพื่อคุณภาพชีวิตแล้วก็สติปัญญาที่ดีนะครับแนวคิดจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับ คุณหรรษาไทยศรีผู้อำนวยการศูนย์คัดกรองทารกแรกเกิดกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าเรียงนะครับ ธนาคารออมสินครับประกาศลดอัตราดอกเบี้ยแบบ เอ็ม อาร์ อาร์ ลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยทุกกลุ่มโดยจะคงอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ หลังจากการปรับลดไปแล้วอยู่ที่ร้อยละ หกจุดห้าเก้าห้า นะครับซึ่งถือเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่สองในปีนี้ ซึ่งรวมแล้วเนี่ยนะครับจะเท่ากับว่ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับซึ่งการปรับลดครั้งนี้จะ มีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปโดยจะมีระยะเวลานานหกเดือนด้วยกันนะครับ Exim Bank ครับประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ย Prime Rate ลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า จากเดิมอยู่ที่ร้อยละ หกจุดหกศูนย์ นะครับก็จะเหลือร้อยละ หกจุดสามห้า ต่อปีเพื่อเป็นการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการกลุ่มเปราะบางและ เอส เอ็ม อี นะครับโดยอัตราดอกเบี้ยดังกล่าวนั้นเป็นอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อที่ Exim Bank ใช้ สำหรับลูกค้าทั่วไปและลูกค้า เอส เอ็ม อี เทียบเท่ากับอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อลูกค้ารายย่อยชั้นดีหรือว่า เอ็ม อาร์ อาร์ ของธนาคารพาณิชย์นะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยสินค้า อัตราดอกเบี้ยสินเชื่อลูกค้ารายย่อยชั้นดีที่ต่ำที่สุดในระบบนะครับโดยการลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้จะมีระยะเวลานานหกเดือนด้วยกันนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบ box set Diary จากธนาคารออมสินเพียงหนึ่งรางวัลเท่านั้น มอบให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟัง แล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับเองนะครับ และสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook แล้วมีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีและนอกจากนี้นะครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมาข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับ ได้ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า เพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยทุกกลุ่มซึ่งเป็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งที่สองของปีนี้นะครับซึ่งเมื่อรวมแล้วเนี่ย จะเท่ากับสองครั้งปรับลดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลงไปแล้วร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับประกาศปรับอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลงมาร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกค้า รายย่อยทุกกลุ่มซึ่งการปรับในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งที่สองของปีนี้แล้วนะครับเมื่อรวมกับครั้งแรกเท่ากับมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลงมาแล้ว ร้อยละร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับร้อยละ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นี่คือข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ครั้งที่สองนะครับซึ่งธนาคารออมสินได้ประกาศปรับลดออกมาร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า เพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยทุกกลุ่มเนี่ยนะครับการปรับลดในครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรับลดครั้งที่สองของปีนี้คือปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด คำถามคือเมื่อรวมการปรับลดครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยเท่ากับ ธนาคารออมสินได้ลดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลงมาแล้วร้อยละเท่าไหร่นะครับร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบใน Inbox นะครับส่วนรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเมื่อวานนี้ครับ จากกรุงเทพมหานครนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณนฤมลโชติสุทินนะครับขออภัยถ้าเกิดอ่านนามสกุลผิดเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องราวของคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการรับมือพายุฤดูร้อนจะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับคุณสหรัฐวงศ์สกุลวิวัฒน์นะครับรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสหรัฐครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับตอนนี้เรามีการประเมินสถานการณ์ยังไงบ้างฮะ
ครับก็ จากการติดตามข้อมูลสภาพอากาศนะครับ แล้วก็กับประกาศแจ้งเตือนภัย เรื่องการเกิดพายุฤดูร้อนกับกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยครับก็
ครับ
เราพบว่าประเทศไทยเนี่ยเริ่มเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภานะครับ จนถึงเมษายนและคาดว่าอาจจะต่อเนื่องถึงต้นพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปะทะมวลอากาศร้อนนะครับ ที่ปกคลุมอยู่ที่ประเทศไทยบริเวณตอนบนนะครับ ก็ส่งผลให้ อาจจะมีความเสี่ยงในการเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงนะครับ แล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ โดยเฉพาะในพื้นที่ ภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกครับ ซึ่งก็เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดความสูญเสียต่อชีวิต และก็ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนครับ
ครับเอ่อจะเกิดขึ้นแถบพื้นที่ไหนบ้างฮะพื้นที่เสี่ยงที่ว่านี่
ก็ก็ก็ตามที่ผมเรียนนะครับ ทางภาคเหนือก็เยอะนะครับ
ฮะ
แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
อ๋อเราเรายังบอกเป็นจังหวัดอะไรนี่ยังบอกไม่ได้ใช่ไหมฮะปัจจัยเป็นเยอะ
ครับก็ก็ขณะนี้ก็เราเรามีสถิตินะครับในช่วงเมเมษายนเนี่ยครับหกเจ็ดเนี่ยก็มีพื้นที่ที่รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับ
ครับครับครับ ครับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า ทั้งเดือนเมษายนจนถึงเมื่อวานนี้นะครับ มีพื้นที่ได้รับผลกระทบเนี่ยทั้งสิ้น สี่สิบแปด จังหวัดสี่สิบสอง
อืม
สองร้อยสิบสอง อำเภอ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ตำบลครับ สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม หมู่บ้านนะครับ
ครับ
ประชาชนได้รับผลกระทบถึง หกพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือนนะครับ แล้วก็บ้านเรือนเสียหาย หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย หลังนะครับจังหวัดที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
อืม
มากถึง สี่สิบแปด จังหวัดนะครับเป็นภาคเหนือ
ครับ
เก้า จังหวัดครับ ตะวันออกเฉียงเหนือ สิบเก้า จังหวัด ภาคกลาง สิบหก จังหวัด แล้วก็ ภาคตะวันออก
ฮะ
และภาคใต้ ภาคละสองจังหวัดครับ
อ๋อครับคือเราจะบอกไม่ได้ว่าเป็นจังหวัดไหนมันขึ้นอยู่กับปัจจัยที่มันจะแวดล้อมนะฮะก่อให้เกิดได้
ครับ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 
มีความเสี่ยง อย่างนี้ถ้าเกิดว่าจังหวัดไหนที่มีหรือว่าพื้นที่ไหนที่เคยเกิดมาแล้วเนี่ยต้องระวังตัวเป็นพิเศษไหมฮะคุณสารัตน์
ครับก็ก็มีครับแล้วก็อยากจะแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในการเตรียมความพร้อมครับ ที่จะดูแลตนเองนะครับให้รู้จักสังเกตนะครับ
ครับ อ่าฮะ
อันแรกต้องรู้จักสังเกตว่าโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับก็จะมีลักษณะอากาศก็จะร้อนอบอ้าวนะครับลมสงบนะครับแล้วก็อาจจะมีพัดแรงบางช่วงนะครับ
ครับ
มีเมฆก่อตัวหนาแน่นแล้วก็มีฟ้าแลบฟ้าฝนฟ้าคะนองระยะไกลๆนะครับนี่ก็ให้ให้พี่น้องประชาชนได้รู้จักสังเกตนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะอยากจะแนะนำเรื่องของการเตรียมความพร้อมเพิ่มเติมนะครับ
ครับ ครับ
ครับว่าอยาก
ต้องต้องยังไงฮะเชิญฮะเชิญฮะ
อยากให้พี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติตนนะครับด้วยด้วยช่วยติดตามนะครับสภาพการพยากรณ์อากาศนะครับและประกาศแจ้งเตือนของทางราชการนะครับจะได้ทราบช่วงเวลา
อืม
และก็พื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับหากมีการแจ้งเตือนนะครับก็ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดนะครับ
ครับ
ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้ตรวจสอบอาคารบ้านเรือนให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรงโดยเฉพาะประตูหน้าต่างหลังคาบ้านนะครับแล้วก็จัดเก็บ
ครับ
สิ่งของข้าวของที่จะปลิวลมได้นะครับให้อยู่ในที่มิดชิดนะครับเพื่อป้องกันการเสียหายหรือว่าถูกถูกตกหล่นใส่นะครับสำรวจต้นไม้บริเวณรอบบ้านให้อยู่ในสภาพปลอดภัยนะครับ
ฮะ
ปรับแต่งกิ่งไม้ที่ไม่แข็งแรงนะครับหรือหาไม้ค้ำยันในจุดที่เสี่ยงต่อการหักโค่นนะครับ
ครับ
หรือว่าแจ้งหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้อง ปรับปรุงแก้ไขสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงนะครับโดยเฉพาะถ้าหากพบเสาไฟฟ้า ป้ายโฆษณาหรือเสาสัญญาณโทรศัพท์ที่ที่มีลักษณะไม่แข็งแรงนะครับในส่วนของการดูแลพืชผลทางการเกษตรก็อยากให้หาจัดไม้ค้ำจัดที่ค้ำยันต้นไม้นะครับหรือที่กำบังปกคลุมผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยนะครับนี่ก็ในเรื่องของการเตรียมความพร้อมครับ
ครับซึ่ง
ในส่วนของเมื่อเมื่อเมื่อเกิดพายุแล้วนะครับ
ฮะ ครับ
ก็อยากจะจะให้พี่น้องประชาชนได้ได้ปฏิบัติตนดังนี้นะครับก็อยากให้หลบหลบลมแรงหลบพายุนะครับในตัวอาคารบ้านเรือนที่เลือกที่มั่นคงแข็งแรงนะครับ
อืม
ให้อยู่ในจุดเสี่ยงที่เสี่ยงต่อการแตกหักไม่ว่าจะเป็นหลังคา เรือนกระจกนะครับหรือหลังคาสกายไลน์ ประตูหน้าต่างที่เป็นเรือนกระจกนะก็ควรจะหลบหลีกเลี่ยงนะครับเพื่อป้องกันอันตรายจากจากลมกระโชกและฟ้าผ่านะครับ
ครับ อืมลักษณะ
ให้หลบให้หลบอยู่ฮะ ให้หลบใน
เชิญต่อฮะเชิญต่อ
ครับครับไม่หลบพายุในพื้นที่เสี่ยงนะครับเช่นต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาเสาไฟฟ้านะครับรวมถึงไม่จอดรถ ในบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับป้องกันอันตรายจากฟ้าผ่าโดยงดใช้เครื่องไฟฟ้านะครับหรือโทรศัพท์มือถือนะครับรวมถึงไม่สวมเครื่องประดับที่เป็นสื่อนำไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
เงินทองนาคต่างๆนะครับไม่เข้าใกล้บริเวณสายไฟที่ขาดหรือเสาไฟฟ้าที่ล้มหมายถึงว่าพายุเกิดแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายจากไฟฟ้าดูดนะครับก็ก็รวมถึงขอแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยกันปรับปรุงแก้ไขด้วยนะครับนี่ก็ขอฝากพี่น้องประชาชนครับ
ครับกับเรื่องการเตรียมพร้อมเนี่ยนะครับคือด้วยความเคารพนะครับผมยังไม่เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้มาก่อน เราต้อง เราต้องทำยังไงกับบ้านที่พักอาศัยเรารวมถึงสิ่งของอะไรยังไงให้มันคือเราไม่รู้ว่าความรุนแรงมันจะขนาดไหนต้องเอาให้แน่นอย่างนั้นเลยไหมฮะหรือยังไงฮะ
ครับอันนี้ก็ก็ก็ต้องสำรวจนะครับสำรวจว่าถึงจุดจุดเปราะบางของของเราเองครับตรงไหนที่
ครับครับ
ที่จะปลิวได้หลังคาก็อาจจะต้องในในต่างประเทศนะครับในประเทศเวียดนามเนี่ยผมผมเคยไปดูงานต่างประเทศเขา
ฮะฮะเป็นไงฮะ
รัฐบาลเขาแจกเชือกนะฮะมัดหลังคาไว้
มัดหลังคาไว้เลยใช่ไหมเพราะมันปลิวได้อืม
ผูกผูกสองฝั่งแล้วก็รัดหลังคาไว้ครับแต่ว่าก็อาจจะแตกต่างจากบ้านเรานะครับ
ครับ แสดงว่าแค่ตะปูไปย้ำนี่ไม่พอเนี่ยฮะ
ก็ ก็
ควรจะเผื่อหน่อยไหม
ก็เผื่อเผื่อก็ดีครับ
<laughs> เผื่อก็ดี
ครับครับก็ก็ก็ดูจุดเปราะบางของเราเองนะครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไว้เมื่อสักครู่นะครับว่าจุดที่เป็นกระจกอะไรที่อาจจะเปราะบางแตก
ครับ
ง่ายสำหรับ
อืม
ตกหล่นใส่ตัวเราเองจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บไม่เฉพาะเสียหายจากจากตัวอาคารบ้านนะครับก็อาจจะได้รับการบาดเจ็บทางร่างกายด้วยนะครับก็ก็ฝากพี่น้องประชาชนได้ได้ระมัดระวังตรงนี้ครับผม
ครับ ครับสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงอะไรด้วยนะฮะถ้าสามารถ
ครับครับ
<laughs> ทำทำยังไงเขาปลอดภัยด้วยนะฮะโอ้โหมันลำบากเหลือเกิน
ครับครับก็ต้องดูดูเอาเขาไว้ใกล้ๆเราด้วยนะครับก็
ฮะ
ใกล้เราที่อยู่จุดปลอดภัยจุดมั่นคงแข็งแรงหลบในอาคารจุดที่แข็งแรงก็ก็จะปลอดภัยทั้งคนทั้งเสียงครับ
อ่าครับ แต่จริงๆพายุฤดูร้อนเขาจะอยู่ไม่นานใช่ไหมฮะเข้ามาแป๊บๆหนึ่งเขาก็ไปใช่ไหมครับ
ครับครับมาแป๊บเดียวครับก็อยู่ช่วงสั้นๆครับชั่วโมงตกแป๊บเดียวครับช่วงช่วงขณะเกิดก็จะมีลมกระโชกมีฝนคะนองฟ้าและฟ้าร้องแล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกด้วยฮะฝนก็สั้นๆไม่เกินหนึ่งถึงสองชั่วโมงครับ
กระโชกกระโชก ครับ แค่รถเลอะเฉยๆนะฮะ
มา มาแป๊บเดียวครับครับ
คือว่าให้รถเลอะเฉยๆไม่มีอะไรมากมายแค่นั้นเอง
ครับแต่ว่ามาเร็วและมาแรงครับ
เร็วและแรงนะฮะเพราะฉะนั้นมันจะเอาลมมาด้วยสิครับลมมากระโชกไปเลย
ครับ ลมมาครับอย่างผม
ลมมา
เร็วๆนี้เพิ่งไปตรวจ เรียกว่าออกไปกับมูลที่ราชประชานุเคราะห์นะครับใน
ครับครับ
ราชูปถัมภ์เนี่ยก็นำสิ่งของพระราชทานนำโดยท่านปรากรสุวรรณรัตน์นะครับก็นำสิ่งของพระราชทานไปแจกร้อยพันเจ็ดร้อยสิบชุดเนี่ยที่ผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงรายก็บางแห่งก็หลังคาไปหมดนะครับลมลมแรงมากครับหลังคาและพักอาศัยอยู่ไม่ได้นะครับก็ก็ก็ต้องเอาผ้าใบนะครับมาคลุมไว้นะครับเพื่อกันกันลมกันแดดกันฝน
ครับ อืม ฮะ
ในชั่วคราวก่อนนะครับอันนี้ก็
ต้องเอาอย่างนั้นเลย
ก็ครับครับก็ ก็เป็นสิ่งที่ทางทางมูลที่ราชประชานุเคราะห์ก็ก็เป็นห่วงครับ
ครับครับทีนี้เอาล่ะพอถ้ามันเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่พอผ่านไปแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมีความเสียหายตามมาตรงนี้มีคำแนะนำสำหรับประชาชนทั่วไปไหมฮะ
ครับก็ใน แนวในส่วนของการจริงๆเราเรามีการแจ้งเตือนนะครับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยเราก็มีระบบการแจ้งเตือนผ่าน เอส เอ็ม เอส ผ่าน เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Thai Disaster นะครับผ่านสื่อสังคมออนไลน์ Facebook Twitter ต่างๆก็เราก็แจ้งเตือนไปทุกทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย
ครับ
แต่ทีนี้เมื่อเมื่อเกิดเหตุขึ้นมาจริงแล้วเนี่ย ในเบื้องต้นเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งพื้นที่นะครับก็คืออปทเนี่ย ตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายช่วยเหลือประชาชน ตามอำนาจหน้าที่ของอปทนะครับใน ปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยก็กำหนดให้ท้องถิ่นสามารถจ่ายเงินช่วยเหลือได้ทันทีนะครับ
ครับ
แต่อย่างไรก็ดีหากงบประมาณของท้องถิ่นเนี่ยเขาไม่เพียงพอนะครับก็สามารถแจ้งผ่านอำเภอนะครับรายงานเป็นเหตุด่วนให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทราบนะครับเพื่อพิจารณาประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้วก็ประกาศเขตให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินนะครับโดยจะมีคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัตินะครับหรือกชพจเนี่ยเป็นผู้ให้ความเห็นชอบนะครับและไปกว่านั้นก็คือถ้ากรณีจังหวัดไม่สามารถจัดประชุมกชพจได้ทันเนี่ยผู้ว่าก็สามารถพิจารณา
อืม
ให้ความช่วยเหลือก่อนได้โดยไม่ต้องขอความเห็นชอบนะครับถ้าหากว่าความเสียหายนั้นมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับนี่ก็ก็เป็นการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ
ครับ ครับแล้วก็หลังจากนั้นล่ะฮะ
ทีนี้เราก็มีครับครับก็มีการสำรวจนะครับจะมีการสำรวจความเสียหายของ
ต้องสำรวจ อืม
ชาวบ้านนะครับที่รับความเสียหายผ่านผ่านระบบของทางราชการไม่ว่าจะเป็นอปท สำรวจก็ดีแล้วหรือว่าจะผ่านระบบของการช่วยเหลือของจังหวัดก็ดีนะครับผ่านอำเภอเนี่ยเขาจะมีอัตราการให้การช่วยเหลืออยู่นะครับเป็นเงินทดลองราชการนะครับตามระเบียบและหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ
ครับ
ในกรณีที่ที่มีผู้บาดเจ็บเนี่ยครับต้องรักษา พยาบาลตั้งแต่สามวันขึ้นไปก็จะได้รับการช่วยเหลือเป็นเงินประมาณ
อืม
สี่พัน บาทนะครับ ถ้ากรณีที่บาดเจ็บจนถึงขั้นพิการนะครับไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติเนี่ยก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทนะครับ
ครับ
ในกรณีที่เสียชีวิตนะครับก็จะมีค่าช่วยเหลือจัดการศพผู้เสียชีวิตเนี่ยรายละไม่เกิน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ
อืม
แต่ถ้าหากผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเป็นผู้หารายได้เลี้ยงครอบครัวด้วยก็จะพิจารณาช่วยเหลือเงินสงเคราะห์ครอบครัวอีกไม่เกิน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ
ครับ
ในส่วนของทรัพย์สินนะครับอันนั้นก็เป็นตัวบุคคลที่ได้รับ บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับในส่วนของทรัพย์สินที่เสียหายนะครับเราก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกันนะครับ เป็นค่าค่าจัดหาสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นนะครับกรณีที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลังนะครับเท่าที่จ่ายจริงเนี่ยครอบครัวหนึ่งก็ไม่เกิน
อืม
สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ในส่วนของค่าซ่อมแซมหรือก่อสร้างที่อยู่อาศัยซึ่งประสบภัยพิบัติเนี่ยเจ้าของที่รับความเสียหายก็เท่าที่จ่ายจริงนะครับ ก็คือบ้านพังไปเนี่ยก็สำรวจว่าอะไรเสียหายบ้างก็หลังละไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ
ครับ
ในส่วนก็จะมีเรื่องของค่าซ่อมแซม ยุ้งข้าวโรงเรือนเก็บพืชผลคอกสัตว์ ต่างๆเนี่ย
อืม
ก็เท่าที่จ่ายจริงไม่ไม่เกินครอบครัวละ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ
ฮะ
แล้วก็ในกรณีที่เป็นผู้ที่เช่า นะครับประสบภัยพิบัติเป็นผู้เช่าบ้านเรือนของผู้อื่นเนี่ยแล้วบ้านเช่าเสียหายทั้งหลังหรือบางส่วนจนอยู่อาศัยไม่ได้ก็ ก็จะจ่ายเท่าที่เสียหายจริงนะครับไม่เกินครอบครัวละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเป็นเวลาไม่เกินสองเดือนนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีค่าเครื่องนุ่งห่มรายละไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ แล้วค่าเครื่องมือประกอบอาชีพหรือเงินทุนในการสำหรับผู้ประสบภัยที่ ที่ เป็นผู้หาเลี้ยงครอบครัวนะครับก็เท่าที่จ่ายจริงครอบครัวละไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับนี่ก็เป็นเป็นหลักเกณฑ์ที่กระทรวง การคลังได้กำหนดเอาไว้ครับ
อืมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภารกิจของทางกรมป้องกันเองเนี่ยเนื่องจากพื้นที่มันใหญ่มากเราจะมีวิธีการบริหารจัดการยังไงดีเราไม่รู้ว่าจะเกิดจุดไหนด้วย
ครับอันนี้เราเรา จริงๆแล้วก็ทำงานร่วมกับกรมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในการพยากรณ์นะครับแล้วเมื่อเรารู้รู้เส้นทางลมนะครับเราก็จะ
ครับ
แจ้งเตือนนะครับเราจะมีระบบการแจ้งเตือนไปที่จังหวัดอำเภอแล้วก็ท้องถิ่นท้องที่นะครับเพื่อให้เขาได้ ระมัดระวังนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับในการรับมือกับกับ วาตภัยนะครับผมอันนี้ก็ก็ขออนุญาตนำเรียนครับ
ครับครับซึ่งพื้นที่เราพร้อมอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่ก็ไม่เกิดขึ้นก็ดีนะฮะ
ครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นครับท่านนะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมไหมฮะคุณสหรัฐเชิญครับ
ครับครับผมขอขออนุญาตอย่างนี้ครับขออนุญาตนำความห่วงใยของของ องค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งซึ่งท่านเมื่อคราวผมออกไปที่จังหวัดเชียงรายร่วมร่วมกับท่านพลากร ในมูลนิธิรับสานุเคราะห์นะครับก็ท่านก็นำกระแสห่วงใยของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวเรื่องอย่าให้ประชาชนอดข้าวแม้แต่มื้อเดียวนะครับ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขออนุญาตน้อมนำนะครับรับมาปฏิบัติครับแล้วก็ขอเรียนว่าปภ.เรามีระบบการแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางนะครับไปยังจังหวัดอำเภอแล้วก็ทุกพื้นที่ท้องที่ท้องถิ่นทั้งหมดก็ขอความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนได้ปฏิบัติตามข้อแนะนำของทางราชการนะครับ แล้วก็หากถ้าหากพี่น้องประชาชนได้รับ ความเดือดร้อนนะครับประสบเหตุหรือได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเนี่ยก็สามารถแจ้งเหตุด่วนต่างๆเนี่ยผ่านสายด่วนนิรภัยของกรมนะครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับหรือว่าผ่าน ไลน์ Official Account ปภ.รับแจ้งเหตุหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับโดยเพิ่ม เพิ่มเพื่อนนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม ครับเพื่อจะได้ประสานการช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร่งด่วนต่อไปครับ
ครับครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณครับคุณสหรัฐครับขอบพระคุณครับ
ครับครับครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับคุณสหรัฐวงศ์สกุลวิวัฒน์นะครับรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในช่วงเล่าข่าวคุณผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับ
ในช่วงหน้ากลับมาครับจะเป็นช่วงเล่าเรียงวันนี้เรื่องราวของการคัดกรองทารกแรกเกิดเพื่อคุณภาพชีวิตและก็สติปัญญาที่ดีนะครับแนวคิดที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณหรรษาไทยศรีผู้อำนวยการศูนย์คัดกรองทารกแรกเกิดกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าเรียงนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับได้ประกาศลดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลงมานะครับอีกร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า เพื่อเป็นการช่วยเหลือลูกค้ารายย่อยทุกกลุ่ม ซึ่งการปรับลดในครั้งนี้เนี่ยถือเป็นครั้งที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับคำถามคือว่าเมื่อรวมการปรับลดครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเข้าด้วยกันเนี่ยเท่ากับธนาคารออมสินได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ลงไปแล้วร้อยละเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ พิมพ์ชื่อรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบมาใน Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ